จึงจึงเจาะจึงจึงเจาะสวัสดีครับทุกคนผมชื่อว่าเจฟนะครับผมน่ะอยากเป็นนักดนตรี
โอ้ยเจฟเอ้ยลูกพอได้แล้วมั้งมันเสียงดังเกินไปนะแม่รู้ว่าลูกน่ะอยากจะเป็นนักดนตรีแต่ว่าทานข้าวบ้างเถอะฉันน่ะเป็นคุณแม่ของเจฟเองแหละ
นี่
รีบกินข้าวแล้วก็ไปอาบน้ำพาแม่ไปโรงพยาบาลไม่มีใครขับรถให้แม่เนี่ย
โอ้แม่ผมกำลังเล่นมันอยู่เลยอ่ะผมอุตส่าห์ซ้อมเต็มที่แล้วครับครับ
เฮ้ยแม่รู้สึกเจ็บท้องนะเจฟ
โอ้เข้าใจแล้วครับ
ตรงนี้เป็นยังไงไม่รู้อะท้องแม่ดูปวดปวดอะบิดมาหลายวันแล้วพาแม่ไปโรงพยาบาลเถอะนะแม่จะไปรอข้างนอกละกัน
เอ๊ะผมกับแม่น่ะไม่ค่อยได้คุยกันหรอกครับเพิ่งมีวันนี้แหละแม่ทำกับข้าวมาให้ดูเหมือนว่าคุณแม่จะเจ็บท้องมากๆเลยแหละ
โอ้ยไม่มีใครขับรถให้แม่นะแม่ก็เลยต้องพึ่งหนูนะขอโทษนะ
อ๋อครับไม่เป็นไรหรอกแม่ผมน่ะเสียเวลานิดหน่อยเอง
เออเอาเป็นว่าแม่จะเข้าไปโรงพยาบาลนะคือว่าจะไม่ไปกับแม่เหรอแม่ยิ่งเงอะเงอะงะงะน่ะลูก
เอ้ยแม่ผมไม่ไปหรอกครับผมจะรอข้างนอกแล้วกันนะ
เอ๊ะอยากจะรบกวนต่อแต่ก็ไม่กล้าแฮะเอาเป็นว่าแค่นี้ก็เกินพอแล้ว
เออจะดีไหมนะปล่อยให้แม่ไปคนเดียวเนี่ยนี่พ่อหนุ่มทำไมไม่เดินไปกับแม่ล่ะปล่อยแม่ไปคนเดียวได้ไงเนี่ยอ้าวแม่ของผมก็โตแล้วทำไมจะไปไม่ได้ล่ะผมไม่เห็นจะซีเรียสเลยพี่จะซีเรียสทำไมเนี่ยมันแม่ผมนะระวังเถอะสักวันหนึ่งเอ็งจะสูญเสียแม่แบบไม่มีวันกลับมานะเฮ้ยพี่ถ้าเรื่องแค่นี้ยังทำให้แม่ไม่ได้แล้วล่ะก็พี่พูดอะไรเนี่ยไม่มีวันหรอกผมไม่มีวันเสียใจอะไรแบบนั้นหรอกแม่ผมจะอยู่กับผมไปตลอดชีวิตนะพี่จะว่าไปพวกเราไม่ได้สนิทกันสักหน่อยอะทำไมพี่พูดแบบเนี้ยต่อไปอย่ามาพูดแบบนี้กับผมนะเออเออขอโทษแล้วกันพ่อหนุ่ม
เออ เอ๊ะฉันมาถูกทางไหมเนี่ยต้องทำยังไงถึงจะได้เจอคุณหมอนะ
คนเยอะจังเลยอะ
อืมกดบัตรหรือยังล่ะจ๊ะนี่นี่ถ้าจะเข้าไปหาหมอก็ต้องกดบัตรคิวนะเอ๊ะฉันมาใหม่นะจ๊ะฉันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยขอบคุณที่บอกฉันนะฉันได้คิวสามอะค่ะของฉันน่ะคิวหนึ่งก็ไปด้วยกันเลยพอดีเลยนะคะโอ้ยโชคดีจังเลยนะมีคนสอนฉันเนี่ยเฮ้ยน่าจะให้ลูกชายเข้ามาด้วย
คุณหมอครับเมื่อไหร่จะถึงคิวผมเนี่ย
เออคุณหมอคอจมูกยังไม่ว่างนะคะใครคุณหมอท้องบ้างคะหุ้ยฉฉันค่ะคิวเบอร์สามใช่ไหมคะงั้นก็ไปพบคุณหมอก่อนได้เลยนะ
อืม
คุณยายไปทางนู้นนะคะไปเลยไปโอ้ได้ตรวจก่อนเพื่อนด้วยแฮะอุ้ยรู้สึกเจ็บท้องจังเลยกินน้ำแล้วก็ไปต่อดีกว่าโอ้ยท้องฉันนี่มันเสียมาหลายวันแล้วอะนั่งรอตรงนี้แล้วกันนะ
ไปเลย เอาละดูเหมือนว่าคนไข้จะมารอฉันแล้วนะผมน่ะเป็นคุณหมอเกี่ยวกับรักษาช่องท้องอะนะสวัสดีครับ <coughs> ล้างมือก่อนเพื่อความสะอาดคุณนภาใช่หรือเปล่าผมอ่านใบประวัติของคุณแล้ว
เอ๊ะสวัสดีค่ะคุณหมอฉันน่ะเจ็บท้องมากๆเลย
โอ้เข้าใจแล้วครับขึ้นไปนอนบนเตียงได้เลยเดี๋ยวหมอจะตรวจให้แบบละเอียดเลยนะครับ
อุ้ยรู้สึกตื่นเต้นจังฉันขอนั่งได้ไหมคะคุณหมอฉันไม่ถนัดนะคะเฮ้ยถ้าให้ลูกชายมาด้วยก็คงจะดีอะนะคือว่าฉันปวดท้องมาหลายวันแล้วคุณหมอ
เฮ้ยไหนขอหมอเช็คอาการซิไหน
อืม
ตรวจตรวจตรวจแล้วก็ตรวจ
เอ๊ะเป็นไงบ้างคะ
โอ้ตรวจแค่นี้ก็ดูแล้วครับลำไส้ของคุณน่ะมีมะเร็งอยู่ในนั้นด้วยนะ
มามามาเล็งเหรอคะ
เอาเป็นว่านะครับคุณน่ะจะอยู่ได้ไม่เกินสองเดือนเท่านั้นน่ะ
ฮะสองเดือน
เอ้ยต้องรีบผ่าออกนะคะเพื่อยืดเวลาการอยู่ต่อ
เออไม่จริงอะ
ถ้าคุณไม่อยากตายแล้วล่ะก็คุณก็แค่มาโรงพยาบาลแล้วก็มาผ่าตัดลำไส้มะเร็งออกซะเดี๋ยวผมตัดออกให้
ค่ะคุณหมอฉันจะมาตามนัดนะ ฉันจะบอกลูกชายยังไงล่ะเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะไม่ได้สิเราต้องเข้มแข็งต่อหน้าลูกเราจะอ่อนแอไม่ได้ลูกชายของเราไม่เคยเห็นเราอ่อนแอขนาดนี้แม่จะเข้มแข็งเพื่อลูกนะ
คุณขาคุณ
เอ๊ะนั่นมันคนที่กดได้คิวเบอร์หนึ่งนี่นะ
คุณจะร้องไห้ทำไมคะ
คุณน่ะโชคดีกว่าฉันอีกฉันน่ะไตวายเรื้อรังนะคะหมายความว่าวันนี้คุณก็ admit ที่โรงพยาบาลนอนที่นี่เลยเหรอคะใช่แล้วล่ะค่ะเอ๊ะทำไมเราสองคนถึงโชคร้ายขนาดนี้ล่ะคะ ฉันไม่อยากจะเชื่อแล้วฉันจะจากลูกไปแล้วค่ะยังมีคนที่อาการหนักกว่าคุณอีกพรุ่งนี้ฉันอาจจะตายแล้วก็ได้นะก็แบบว่าถ้าไม่มีใครเอาไตมาเปลี่ยนให้ฉันฉันก็จะตายได้นะสิน่ะมีเวลามากกว่าฉันไม่ต้องเครียดนะแบบนี้นี่เองสินะยังมีคนที่อ่อนแอกว่าฉันอีกหลายคนเอาเป็นว่าฉันจะใช้ทุกวินาทีอยู่กับลูกชายของฉันดีกว่าแม่มาแล้วลูกกลับบ้านกันดีกว่านะ
แม่หมอว่าไงบ้างอะอยากกลับแล้วอะกลับเถอะ
หมอก็แค่บอกว่าเป็นไข้ปกตินี่แหละให้ยาพาราก็หายแล้วกลับบ้านกันเถอะนะอย่าถามเยอะ
โอเคครับแม่เห็นไหมพี่
แม่ผมไม่เป็นไรหรอกแม่ผมน่ะจะอยู่กับผมไปตลอดชีวิตเย้
เออให้มันจริงเถอะพ่อหนุ่มเอ้ยแม่ครับจะไปไหนต่อหรือเปล่าผมน่ะจะพาไปก่อนกลับบ้านนะไม่ได้พามาอีกนะ
เออแม่อยากไปริมทะเลนะลูกแม่อยากจะไปหาอะไรกินกับลูกนะ
อะไรของแม่เนี่ย
เอ๊ะก็เราสองคนน่ะไม่เคยกินข้าวด้วยกันเลยนี่นาพอกลับถึงบ้านทีไรก็อยู่ใครอยู่มันโอ้ดูนั่นสิพระอาทิตย์ตกสวยจังเลยนะไปหาแซนด์วิชสักอันมาให้แม่กินสิ
เอ๊ะหมายความว่าไงครับ
แม่อยากจะทานข้าวกับลูกสองคนดูพระอาทิตย์ตกทำวันนี้ให้เหมือนกับเป็นวันสุดท้ายไงลูกแม่ขอร้องแล้วนะแม่น่ะไม่เคยได้คุยกันดีๆกับลูกสักครั้งเลยอะ
แล้วแม่ก็ไม่ยอมบอกผมด้วยนะว่าเป็นอะไรถึงร้องไห้เนี่ยโอเคโอเคแม่ไม่ต้องร้องหรอกเดี๋ยวผมจะไปหาแซนด์วิชมาให้ละกันนะ
เร็วๆนะลูกนะครับ
แม่ครับหยุดร้องก่อนสิทำไมแม่ขี้แยแบบนี้อ่ะโอ้ยแม่นะผมก็ไม่เคยเห็นแม่เป็นแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะแม่เป็นอะไรนะเอ้ยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเอาขนมหรือเปล่ามีแซนด์วิชไหมครับผมไม่อยากได้ขนมอ่ะผมอยากได้แซนด์วิชแม่อยากกินแซนด์วิชอ่ะเป็นลูกชายที่ดีจังเลยนะฉันมีแซนด์วิชอยู่สองอันพอดีสำหรับแซนด์วิชนี้นะลูกชายที่รักแม่ฉันให้ฟรีเลยเอ๊ะให้ผมฟรีเหรอฉันน่ะเคยสูญเสียคุณแม่ฉันน่ะไม่เคยมีเวลากับคุณแม่ที่ดีขนาดนายนะอิจฉาจังเลยเอาไปกินเถอะเออไลของหมอนั่นนะแต่ก็เอาเถอะคุณแม่ครับหยุดร้องไห้ได้แล้วผมซื้อมาให้แล้วเนี่ยแซนด์วิชอ่ะโอ้ขอบคุณมากเลยเจ้าลูกชายแม่จะร้องไห้ทำไมเนี่ยรีบกินรีบกลับเธอผมไม่อยากอยู่นานนะ
เออกินไปเถอะนะ
อืมอร่อยจังเลยแม่
เป็นไงลูกเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยไม่ค่อยอร่อยเท่าฝีมือแม่เลยอะ <laughs> ก็อร่อยดีแม่ในตอนนั้นไม่รู้เลยว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่ผมจะได้ใช้เวลาร่วมกันกับแม่และวันนั้นวันที่พวกเรากลับบ้านไปพอถึงบ้านคุณแม่ของผมก็เหนื่อยมากๆแม่ครับถึงบ้านแล้วอะผมจะเอารถไปเก็บแล้วนะแม่เออเหมือนเราไปเที่ยวกันเลยวันนี้อ่ะแม่ครับผมจะไปซ้อมดนตรีต่อแล้วนะ
เออถึงบ้านแล้วเหรอแม่ได้ใช้เวลากับลูกแป๊บเดียวจริงๆเลยอ่ะงั้นแม่นี่ขอตัวขึ้นไปนอนก่อนนะลูกรักตามขึ้นมาบ้านนะ
ครับแม่ เอ๊ะเอ๊ะดูเหมือนว่าคุณแม่จะลืมสิ่งนี้นะมันคืออะไรอ่ะเอ้านี่มันใบตรวจนี่นะในนี้น่ะเขียนไว้ว่าคุณแม่จะอยู่ได้แค่สองเดือนงั้นเหรอนี่หมายความว่าเฮ้ยแม่ผมแม่ผมจะตายเหรอเนี่ยทำไมแม่ไม่ยอมบอกผมล่ะแม่ครับเฮ้ยดูเหมือนว่าฉันลืมอะไรสักอย่างนะฉันลืมใบอะไรหรือเปล่านะฉันก็ค่อนข้างขี้ลืมซะด้วยอ้าวลูกแม่แม่ทำไมเป็นคนแบบนี้แม่ขี้ลืมแม่ขอโทษแล้วกันนะไม่ใช่แม่น่ะโกหกผมแม่จะอยู่ได้ไม่เกินสองเดือนแม่ผมรู้ความจริงแล้วทำไมแม่ต้องปิดบังผมด้วยผมก็เป็นลูกชายแม่นะแม่ไม่อยากเห็นลูกร้องไห้แบบนี้ไงล่ะแม่จะไปผ่าตัดนะเพื่อที่จะอยู่ต่อใช่แล้วครับหนทางเดียวของคุณแม่ก็คือการผ่าตัดตัดลำไส้ออกและวันนัดก็ได้มาถึงผมกับแม่ก็ได้มาที่โรงพยาบาลแห่งนี้อีกครั้งผมแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าถ้าผ่าตัดออกแล้วไม่รู้ว่าแม่จะรอดหรือเปล่าแต่ผมค่อนข้างทำใจไม่ได้เลยครับณตอนนี้ผมเป็นกังวลไปหมดโอ้ยคุณนายก็อาการไม่ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยพักผ่อนเยอะๆนะ
เอ๊ะคนนั้นนี่นะถึงเวลาผ่าตัดแล้วเหรอคะโชคดีนะคะขอให้คุณอยู่กับลูกนานๆเลยนะ
ลูกชายไม่ต้องเป็นกังวลนะแม่ของนายนะฉันเช็คดูแล้วก็อยู่ได้เกินสองเดือนอยู่หรอกนะสบายใจได้งั้นก็เข็นเธอเข้าไปห้องผ่าตัดได้แล้วนะได้เลยครับคุณหมอเดี๋ยวผมจะเข็นเธอเข้าไปห้องผ่าตัดเองครับแม่ครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะแม่จะต้องหายแล้วก็ออกมาอยู่กับผมนะแม่สัญญานะ
เฮ้ยไม่ต้องร้องไห้ได้ไหมแม่นะอยากเห็นหนูเข้มแข็งนะลูกนะ
แม่ครับผมเพิ่งเคยได้กินข้าวกับแม่มื้อเดียวเองนะมันอร่อยมากแม่รีบหายมากินข้าวด้วยกันนะ
แม่จะต้องฟื้นมาเจอลูกให้ได้เจอลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเอ้ย
ในวันนั้นเองที่ผมรอใจจดใจจ่อรอคุณหมอผ่าตัดคุณแม่แม่สัญญากับผมแล้วว่าแม่จะออกมาจากห้องผ่าตัดอย่างปลอดภัย
อุ้ยสัญญาณชีพจรไม่ดีนะอุ้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วเฮ้ยอีหยังระบาดนี่อุ้ยผ่ายังไงวะเฮ้ยตายแล้ว
และแล้วในเวลาตีหนึ่งก็มาถึงมันเป็นช่วงเวลาที่ผมไม่อยากได้ยินมากที่สุดเลยอะคุณหมอเดินมาบอกผมว่าโอ้ยหมอขอแสดงความเสียใจด้วยนะคือว่าแม่ของนายอะได้จากโลกนี้ไปแล้วด้วยอาการลำไส้มะเร็งน่ะ
แม่ตายงั้นเหรอ
แล้วกล่องนั้นคือกล่องอะไรอะอ๋อมันก็แค่กล่องทั่วไปนะไม่มีอะไรหรอกมันเป็นชิ้นเนื้ออันตรายเดี๋ยวผมจะเอาไปทิ้งแล้วยังไงคุณก็เข้าไปล่ำลาแม่ซะนะ
แม่
เออถ้าไม่มีอะไรแล้วหมอขอตัวนะครับบ๊ายบายนะจุบุเจ้าหน้าที่มาพอดีเลยไปเก็บศพด้วยนะได้ครับท่านอย่าบอกนะว่าเธอคนนั้นเสียชีวิตนะเฮ้อาการเธอก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนี่นาแปลกจังแม่ครับนี่แม่ตายจริงเหรอเนี่ยไม่ผมไม่เชื่อแม่แม่ฟื้นมาสิแม่ สิ่งที่ผมทำได้ดีที่สุดตอนนี้คือร้องไห้อยากให้แม่กลับมา
ผมนึกว่าแม่จะอยู่กับผมไปตลอดชีวิต
โอ้ยเหนื่อยจังเลยเล่นละครเนี่ยเอาเป็นว่านะฉันน่ะได้ไตมาแล้วโอ้คุณนายครับ
ฉันอาจจะอยู่ต่อได้แล้วละสินะ
แน่นอนว่าผมได้ไตมาอย่างดีเลยครับมาเปลี่ยนไตกันเถอะขอโทษนะที่เรียกเบอร์หนึ่งทีหลังนะเพราะตอนนี้นะผมได้ไตจากผู้หญิงคนนั้นมาอย่างดีเลยเป็นว่าค่ารักษาคุณนายเนี่ยหนึ่งล้านบาทนะครับ
อุ้ยตายละท่านผู้หญิงคนนี้ก็จะอยู่ต่อได้อีกประมาณสิบปีค่ะโอ้เลิศเลยนะต่อไปฉันก็จะเปลี่ยนไตกับคนอื่นไปเรื่อยๆเอ๊ะคุณผู้หญิงรอดแล้วนะคะไหนค่าจ้างพวกเราล่ะคะ
เอาละเอาละค่าเสียเวลาหนึ่งล้านบาทตามคำขอพวกนายเลยนะแล้วนายทำยังไงถึงผ่าตัดผู้หญิงคนนั้นได้ล่ะดูเหมือนว่า
เธอน่ะไม่ได้เป็นมะเร็งลำไส้อย่างที่นายบอกใช่ไหม
ใช่แล้วแหละจริงๆแล้วเธอเป็นแค่โรคกระเพาะนะ <laughs> ฉันก็โกหกลูกเขาไปว่าเป็นโรคมะเร็ง <laughs> พวกมันเป็นคุณหมอต้มตุ๋นงั้นเหรอ แม่ในตอนนั้นผมก็ได้เข้าใจว่าหมอพวกนี้น่ะมันมีขบวนการเปลี่ยนไตกับคนไข้ผมไม่อยากเป็นนักดนตรีแล้วต่อไปนี้ผมจะตั้งใจเรียนแล้วก็กลายเป็นคุณหมอเข้าไปในโรงพยาบาลนั้นให้ได้ผมจะจับพวกมันให้หมดผมยังได้ใช้ชีวิตกับแม่น้อยนิดอยู่เลยพวกมันฆ่าชีวิตแม่ผมไปแม่ผมต้องมาเสียชีวิตกับคนพวกนี้ผมตัดสินใจแล้วครับผมจะเป็นคุณหมอ แม่ครับ
และแล้วละครก็ได้จบลงไปแล้วนะคะน้องๆรู้ไหมคะว่าการปลูกถ่ายไตเป็นการรักษาผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายแต่ว่าจะปลูกถ่ายไตได้แบบนี้เนี่ยก็จะต้องยินยอมจากผู้บริจาคเท่านั้นไม่สามารถไปขโมยได้แบบคนในคลิปนะซึ่งคุณหมอในคลิปนี้ทำผิดมากๆต้องโดนเข้าคุกนะคะแบบนี้นะและถ้าน้องๆเคยได้ยินว่ารถตู้จับเด็กแล้วล่ะก็นั่นแหละเพราะบางทีมันอาจจะเป็นขบวนการนำไตทุกคนเนี่ยไปขายให้กับคนที่มีเงินแล้วก็เปลี่ยนไตด้วยนะเพราะไตเนี่ยมีราคาแพงมากๆเพราะฉะนั้นน้องๆต้องระวังตัวเองจะไปไหนมาไหนต้องบอกผู้ปกครองด้วยนะสำหรับวันนี้พี่อาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะคะ
Candy Pinky.